คุณเคยสงสัยไหมครับว่า เครื่องประดับชิ้นไหนที่เราสวมใส่แล้วดูดีที่สุด เพชรพลอยราคาแพงเหรอ หรือสร้อยคอทองคำเส้นโต ที่ว่ามาทั้งหมดนั้นยังไม่งดงามเท่าสิ่งนี้ครับ นั่นคือเครื่องประดับแห่งคำสอนที่คุณได้รับจากคนที่รักคุณที่สุดครับ ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 1 ข้อที่ 8 ถึง 9 ได้บอกกับเราไว้อย่างลึกซึ้งว่า ลูกเอ๋ย จงฟังคำสั่งสอนของพ่อเจ้า และอย่าละเลยคำสอนของแม่เจ้า เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นมาลัยประดับเกล้า และเป็นสร้อยประดับคอของเจ้า ทำไมคำสอนของพ่อแม่ถึงเปรียบเป็นเครื่องประดับ มาลัยประดับเกล้าคือสติปัญญาที่จะทำให้คุณดูสง่างามในสายตาผู้คน เป็นเกียรติยศที่ใครก็แย่งชิงไปไม่ได้ สร้อยประดับคอคือความรักและระเบียบวินัยที่อยู่ติดตัวคุณเสมอ ช่วยคุ้มครองจิตใจ และทำให้ตัวตนของคุณเปล่งประกายออกมาจากภายใน เครื่องประดับภายนอกอาจเก่าหมองตามกาลเวลา แต่คำสอนที่กลั่นมาจากความหวังดีของพ่อแม่ จะกลายเป็นความงดงามที่เพิ่มคุณค่าให้ชีวิตคุณในทุกย่างก้าว วันนี้ลองนึกถึงคำสอนเล็กๆ สักเรื่องที่คุณเคยมองข้ามดูสิครับ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณกำลังสวมเครื่องประดับที่ล้ำค่าที่สุดอยู่